สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่เวินนะครับ เป็นพหูรมาน เหรียญพหูรมานชนะศึกนะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ วันนี้มีทั้งสองเนื้อครับนะหลวงปู่เวิร์นนะพุทธาภิเษกโดยเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ อย่างพระอาจารย์ต้อมนะครับ พระอาจารย์สุริยันและพระอาจารย์ดำธรรมดลปักธงชัยนี่เองฮะ วันนี้ครับนะมารับชมกันที่ 20 รายการนะครับ วันนี้นะเราจะแยกเป็น2 EP ครับ EP นี้จะเป็นรายการพิเศษนะครับ ส่วน EP ต่อไปจะเป็นรายการเพียวๆนะ ลองเลือกดูพี่ชายชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ วันนี้คิดราคาพิเศษเหมือนเดิมพี่ชายนะครับ เดี๋ยวลองมาเริ่มจากรายการแรกครับ รายการที่ 1 กันเลยครับ รายการที่ 1 ครับมาเป็นเหรียญเพชรนะครับนะน้องขออนุญาตนะฮะตัดให้พี่ได้ชมนะครับ จะมาเริ่มจากรายการทองแดง 10 รายการ รายการทองทิพย์10 รายการนะครับ เริ่มจากรายการทองแดงกันเลยพี่นะรายการนี้นะเป็นอีกหนึ่งรายการพิเศษนะครับ เลข code number หมายเลข 94 ครับ รายการนี้พี่นะรายการพิเศษนะครับ แบ่งปันที่ราคาเดิมครับ องค์นี้แบ่งปันที่พี่นะครับอยู่ที่ 500 บาทนะครับ รายการที่1นะครับนะได้ชุดนี้มาใหม่นะครับ ต่อมารายการที่2ครับรายการนี้จะสร้างน้อยนะครับ เพียงแค่ 20 เหรียญในโลกนะฮะกับรายการธงชาตินองแดงลงยาธงชาติเลข code number หมายเลข 3 หลังผิวกระจกครับ รายการนี้จะสร้าง 20 องค์ในโลกนะครับ แบ่งปันให้พี่นะองค์นี้นะต้องขอพิเศษหน่อย แบ่งปันให้พี่องค์นี้ที่ 400 บาทนะครับ 400 บาทนะครับ มีมาแค่ 1 องค์นะครับ รายการที่ 2 ต่อมารายการที่ 3 จะเป็นลงยาเขียวเหนียวซับเป็นรายการลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับนะเลข code number 391ฮะรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับอยู่ที่องค์ละ 280 บาท องค์ละ 280 บาท กับรายการเซอร์ไพรส์ลงยา หรือถ้าพี่ๆท่านใดนะครับไม่อยากได้รายการลงยา ก็สามารถแจ้งได้อยู่ที่องค์ละ 220 บาทนะครับ อยู่ที่องค์ละ 220 บาทที่ผมเอามาให้นะครับ ว่าจะเปิดเป็น EP ต่อไปก็เป็น EP งานเพียวนะครับ นี่ครับแบบนี้ ใครอยากได้งานเพียวๆนะครับนะว่าจะเปิดเป็น EP ถัดไปพี่ อย่างนี้องค์ละ 220 บาทพี่นะครับ แต่รายการนี้ซึ่งมันเป็นรายการเซอร์ไพรส์พี่จะหาค่อนข้างยากหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยมีลงยานะ องค์นี้ 280 บาทนะครับ จับคู่ผมคิดพิเศษอยู่ที่ 450 พี่ คู่ละ 450 บาทนะครับ รายการที่ 3 ต่อมารายการที่ 4 ครับ เลข code เบอร์ 305 นะครับนี่ลงยาเขียวเหนียวซับรายการนี้ราคาเท่ากันหมดนะพี่นะ 280 บาทจับคู่ 450 นะฮะรายการที่ 4 ครับ ต่อมาครับรายการที่ 5 มาเป็นลงยาแดงกันบ้างพี่ลงยาแดงแรงฤทธิ์เลข code เบอร์ 368 นะครับรายการนี้ก็ 280 บาทนะพี่นะรายการที่ 5 ต่อมาครับรายการที่ 6 ครับรายการที่ 6 เลข code เบอร์ 380 รายการที่ 6 เลข code เบอร์ 380 นะพี่นี่รายการที่ 6 นะครับนะฮะสวยๆ ต่อมารายการที่7นะครับรายการที่7เลข code number 365รายการที่7เลข code number 365ครับรายการที่7นะครับ นี่ครับ365นะครับรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8เนื้อทองแดงรมดำนะครับรายการที่จัดสร้างเพียงแค่50เหรียญในโลกเลข code number 24ครับรายการนี้ถือเป็นหนึ่งรายการพิเศษองค์นี้ผมขอที่300บาทนะครับองค์นี้ผมขอที่300บาทครับพี่ชายรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับรายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งหน้ากากเต็มพี่หน้ากากหนุมานนะครับนี่ทองทิพย์สีทองทองนี่สวยๆเลยเลข code number 68นะครับจะสร้างเพียงแค่50เหรียญหน้ากากเต็มแบบนี้องค์นี้แบ่งปันที่350บาทนะครับสำหรับรายการที่9 350บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยานะครับหน้ากากทองทิพย์หน้ากากเต็มพี่รายการนี้จะเนื้อรมดำนะครับเลข code number 133หลังผิวกระจกครับนี่ครับรายการนี้ก็350บาทนะพี่นะสำหรับรายการที่10ถ้าใครยกคู่ไปพี่องค์ละ350ถูกไหมผมยกคู่ใครรับแจ้งมาได้ผมขอเพียงแค่700นะครับผมขอเพียงแค่700พร้อมของแถมให้พี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับมาเนื้อถัดไปนะครับเนื้อถัดไปจะเป็นเนื้อทองทิพย์ครับเนื้อทองทิพย์เริ่มจากยาแดงก่อนเลยยาแดงครับเนื้อทองทิพย์จะพิเศษคือจะลงยาหน้าและหลังครับเนื้อทองทิพย์จะพิเศษคือลงยาหน้าและหลังแต่ราคาเดียวกันนะพี่นะแต่ราคาเดียวกันนะพี่นะอยู่ที่พี่จะชอบถูกใจเนื้ออะไรนะครับ นี่ฮะ280บาทหมดเลยพี่นะนี่ฮะที่ลงยานะเลข code number นะครับ1684นะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับรายการที่12เลข code number 1626ฮะ12เลข code number 1626ครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13นะครับรายการที่13เลข code number 1646ครับ13 1646ครับรายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14เลข code number 1660นะฮะ14 1660นะครับรายการที่14ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่15ครับรายการที่15เลข code number 1692 1692ครับรายการที่15นะครับ นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปลงยาน้ำเงินครับรายการที่16นะครับเลข code number นะครับ1687ครับ1687ครับรายการที่16นะครับลงยาน้ำเงินนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่17นะครับถามพี่มี2 4เองนะมีประมาณนี้พี่นะจะมีประมาณนี้นอกจากรายการเซอร์ไพรส์ลายพรางธงชาตินะครับนะปกติจะมีแค่ลง2ลงแค่2 4หรือ3 4นะผมไม่แน่ใจนะครับเพราะเป็นรายการเซอร์ไพรส์หมดเลยนะครับ รายการนี้รายการที่ 7 เลขค้นเบอร์ 1651 ครับนะรายการที่ 17 นะครับหลวงปู่เวิร์นนะครับถ้าใครจำได้นะครับ เมื่อปีก่อนตอนช่วงหลวงปู่ดังนะครับหลวงปู่ศิลาได้กล่าวไว้ว่า ถ้าใครอยากรวยต้องไปหาหลวงปู่เวิร์นนะครับนะคู่บารมีครับนะสมมาตรกับพุทธาภิเษกคู่กับหลวงปู่ตลอดเลย เลขค้นเบอร์ 1622 ครับรายการที่ 18 นะครับ ต่อมารายการที่ 19 รายการนี้เนื้อทองทิพย์ฝังพลอยแดงครับจะสร้างเพียงแค่ 50 เหรียญครับนี่สร้างน้อยนะครับเลขค้นเบอร์ 148 รายการนี้เอาไปเพียง 300 บาทพี่นะ300 บาทฝังพลอยพี่นะครับ ต่อมาเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนี่รายการนี้สร้างแค่ 20 เหรียญพี่ นี่เลขค้นเบอร์ 112 นะครับจัดสร้างเพียงแค่ 20 เหรียญในโลกนะรายการนี้เอาไป 300 พี่ เอาไป 300 บาทพอพี่นะครับสำหรับรายการที่ 20 นะครับ วันนี้มีให้พี่นะครับ 20 รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูพี่ใช่นะครับชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ